สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่ทดลอง ทำสูตร กล้วยด่างไปนะครับ ที่ผสม นมผสม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผสมผงชูรสนะครับ วันนี้ ก็ได้มา อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า จริงๆแล้วมันไม่ด่างนะครับ มันก็เป็นกล้วยไข่ปกตินะครับ แต่ที่ผมทำเนี่ย เพื่ออยากรู้ว่า สูตรที่น้องเขาทำเนี่ยเมื่อผมทดลองแล้วเนี่ยมันจะด่างจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางคนนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาด่า หรือมาว่ากันให้เสียน้ำใจนะครับ เพราะใครๆก็ทดลองได้ไอ้ส่วนเรื่องราคาจะตกหรือไม่ตก มันเป็นเรื่องของกลไกตลาด มันเป็นเรื่องของกล้วย แต่การทดลองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราเห็นมา เราก็อยากรู้ว่ามันจะจริงไหม เราก็ทำการทดลองไป ได้ผลก็ดีไป ไม่ได้ผลก็แล้วไป ก็หวังเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ก็ อย่าไปตำหนิติเตียนอะไรกันเลยครับ ของพวกนี้เราทำกันได้ทดลองกันได้ ก็สรุปนะครับเพื่อนๆว่ามันไม่ด่าง มันไม่ด่างนะครับ แต่คนอื่นจะทำด่างหรือไม่ด่างผมไม่รู้ แต่สำหรับผมคือมันไม่ได้ผล มันก็ยังเป็นกล้วยไข่ธรรมดานะครับ มันไม่ด่าง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ